เคส Casetify คอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่ทาง Blackpink ได้ร่วมทำกับทางแบรนด์นะคะ ก็จะมีหลายลาย ส่วนลายที่เราเลือกเข้ามาก็จะเป็นลายเจนนี่ เคสรุ่นนี้นะคะสามารถปกป้องแรงกระแทกต่างๆของเครื่องเราได้ดีเลยค่ะ แต่ที่ไม่ป้องกันคือรอยขนแมวต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายในเคส เราเลยจะแนะนำทุกคนนะคะ ให้ไปติดฟิล์มไฮโดรเจลนะคะ ส่วนฟิล์มนะคะสามารถซื้อมาติดเองหรือไปติดที่ร้านได้เลยค่ะ แต่วันนี้เราเลือกที่จะมาติดที่ร้านนะคะเราลองมาดูทางร้านเขาติดกันเลยดีกว่าค่ะ ทางร้านเขาก็จะมีการไล่ฟองอากาศต่างๆนะคะ แล้วก็รีดจนเนียบนะคะ ทำให้เคสเราเนี่ยสวยงามมาก เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองเอาไปใส่กับเครื่อง iPhone13 promax ดูนะคะ เป็นไงเอ่ย ชอบกันไหมคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรักษาเคสให้ยาวนานยังไงอย่าลืมไปติดฟิล์มกันนะคะ และถ้าอยากดูวิธีการสั่งซื้อสามารถดูได้จากคลิปก่อนหน้าที่เราเคยลงไป หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ